สวัสดีครับ วันนี้ป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมยังอยู่ที่นาที่เดิมครับ วันนี้พามาเก็บดูสมุนไพรที่ปลอดสารพิษสารพิษจริงๆนะครับ ถ้ามีสารพิษเขาจะไม่เกิดเลยนะครับผมนี่คือผักอีตู่นาครับ นี่ครับต้นแบบนี้ครับนี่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 เลยนะครับ คุณผู้ชมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีนะครับนี่ครับผมลักษณะเขาเหมือนใบแมงลักทุกอย่างก็เรียกว่าผักอีตู่นานะครับ นะครับนี่ครับ ถอนไปเลยครับนี่ เอาไปตากแดดนะครับล้างแล้วตากแดดเขานะครับนี่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเก็บไปทั้งทั้ง แถวบ้านครับเขาจะใช้เยอะนะครับผม ทุกบ้านครับสมัยโบราณครับ แต่ตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะคนก็กินแต่ยา กินแต่ยา อย่างอื่นเทยาสมัยใหม่อย่างนี่คือสมุนไพรไทยนะครับนี่แบบนี้นะครับนี่ กลิ่นข้าวหอมมีน้ำมันหอมระเหยครับ
แต่ยังมีคนกินอยู่
อืม
ก็เอาไปขายในเน็ตมีคนขายเป็นมัดเป็นมัดเลย
แม่นบ่ คนเฒ่าคนแก่เนาะต้องรู้จัก
สรุปอืมคนเฒ่าคนแก่กิน
นี่แหละครับ คนเป็นสมุนไพรโบราณที่อยู่คู่กับหัวไร่ปลายนาของคนอีสานนะครับเชื่อว่าคนอีสานทุกคนจะรู้จักนะครับเห็นตั้งแต่เด็กผมก็ยังรู้จักครับ แต่ก็น้อยคนที่คนจะใช้ตอนนี้แก่ก็ แต่เขาก็เริ่มกลับมาใช้กันแล้วเนาะสมุนไพรไทยนะครับผมก็เริ่มกันมาแล้วเพราะว่าเขาก็ไม่อยากใช้ยาปฏิชีวนะอีกต่อไปนะครับเพราะนะครับ
ใช่
นี่ครับเนี่ยต้นใหญ่นะครับนี่ นี่นี่นี่ลักษณะใบเขานะครับผม นี่ครับเหมือนใบแมงลักทุกอย่างเลยโอ้ยมันหัก นี่ครับนี่ เขาจะมีอีกช่วงเดือนหน้าก็จะเริ่มออกดอกนะครับดอกสีม่วงเล็กๆนะครับผม นะครับนี่เป็นที่นารกร้างนะครับเขาไม่ทำนะครับเพราะว่ามันชุ่มน้ำเขาพยายามปลูกปาล์มแต่มันไม่ขึ้นนะครับมันชุ่มน้ำปาล์มไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ดูสิครับนี่ ก็เลยทำน้ำไม่ได้ครับก็เลยไม่มีดีครับไม่มีสารพิษก็เลยก็เลยขึ้นมาเห็นอยู่ แถวบ้านผมก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าใช้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมี ตอนเด็กเห็นเยอะครับ แต่ตอนนี้ น้องก็มากับพี่ติ๊กเหมือนเดิมนะพี่ติ๊กครับพี่ติ๊กหน่อยพี่ติ๊กทางนู้นนะครับนี่ มาดูกันครับ ถอนมาแล้วเขาจะเป็นยังไง เฮ้ยพี่พี่ดูสิครับต้นใหญ่มากเลยท่านผู้ชม ในลาซาด้าเขาขายกำละร้อยห้าสิบนะครับ เพิ่งไปดูราคามาเมื่อเช้าเนี่ยลักษณะใบเขาเหมือนแมงลักทุกอย่างเลยนะกินได้นะครับเป็นผักพื้นบ้านของคนอีสานแต่ว่าส่วนใหญ่คนอีสานเราจะ เอาไปเก็บช่วงนี้เก็บนะครับเก็บแล้วก็ตากแดดนะครับ เก็บไปล้างให้สะอาดก็ตากแดดนะครับตากแดดเสร็จก็ เอาแฝนไว้มัดมัดมัดแล้วแฝนไว้นะครับ มัดมัดแล้วก็แฝน นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับนี่มัดแล้วก็แฝนไว้แฝนไว้นะครับนี่ นี่แหละครับ ดูสิท่านผู้ชม นี่แหละครับ เสียดายนะครับ ที่ เริ่มจะหมดไปหมดไป นี่ก็มาไกลนะครับมาอีกมาอีกอำเภอหนึ่งเพื่อมาถ่ายคลิปนะครับผม สมุนไพรไทยครับผมในลาซาด้าร้อยห้าสิบจริงๆนะนี่ จริงๆนะครับใครไม่เชื่อครับไปดูนะครับผักอีตู่นา ร้อยห้าสิบบาทนะครับ มากับพี่ติ๊กครับ มากับนางกินนารีครับมานางกินนารีตุกติ๊กครับอยู่นู่นครับพี่หมอติ๊กนะครับ ครับ นี่แหละครับสมุนไพรไทยนี่เก็บนะครับนะก็เก็บเก็บตั้งแต่นี้ไปตากแดดแล้วพึ่งล้างแล้วก็ตากแดดเก็บไว้กินต้มกินนะครับ คนแก่แถวบ้านเขารู้จักนะครับก็จะเก็บกลับไป เผื่อใครมีเอามาสนใจตัวไหนก็ทักมานะครับผมสนใจก็ มามากับหมอออมสินอยู่หมอออมสินเดินถ่ายถ่ายไปแล้วเมื่อกี้นี้ผมก็ได้ อ่ะสมุนไพรถ่ายก็ถ่ายหมอออมสินถ่ายผมก็ถ่ายหมดเพราะผมไม่รู้จักเนาะ ตามติดชีวิตหมอครับหมอพาทำแล้วก็ทำหมดครับ แค่พาถ่ายก็ถ่ายนะครับผมถ่ายไปหมด ครับพี่ติ๊ก นี่นะครับวันนี้จะเก็บสมุนไพรตัวนี้ช่วยแกนะครับแกก็จะเอาไว้ไปเจไปให้คนแถวบ้านนะครับไม่ให้แม่แก ไว้กินแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับผมนี่ รักษาโรคกระเพาะได้ดีนะครับนี่ครับนี่นี่แหละครับตัวนี้เลยครับนี่สมุนไพรไทย สมุนใช้ได้ทุกคนนะครับ ใช้ได้หมดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ ความดงความดันไม่ต้องกลัวครับผมเขาไม่มีปัญหากับโรคความดันนะครับ ใช้ได้หมดครับ นี่แหละครับสมุนไพรไทยของเรา เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ